ไปกันที่นครราชสีมาครับคุณผู้ชมนะครับตอนนี้ทางด้านสำนักงานชลประทานที่ 8 ก็มีการรายงานสถานการณ์น้ำในเขื่อนหลัก4แห่งก็พบนะครับว่าน้ำยังอยู่ในเกณฑ์น้อยครับอย่างอ่างเก็บน้ำลำตะคองก็มีน้ำใช้การได้เพียงประมาณ 71 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ 24 เท่านั้นครับขณะที่อ่างเก็บน้ำลำพระเพลิงก็มีปริมาณน้ำใช้การได้เพียง 42 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละ 27 ส่วนอ่างเก็บน้ำมูลบนนะครับน้ำใช้การได้อยู่ที่ 19 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละ 14 และอ่างเก็บน้ำลำแชะมีน้ำใช้การได้ 42 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือร้อยละ 20 นะครับส่วนอ่างเก็บน้ำขนาดกลาง 23 แห่งเหลือน้ำใช้การได้รวมกันกว่า 52 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือคิดเป็นร้อยละ 17 ก็เลยมีความจำเป็นต้องสงวนน้ำดิบเอาไว้เพื่อผลิตประปาแจกจ่ายให้กับประชาชนได้ใช้อุปโภคบริโภคเป็นลำดับแรกครับ
ส่วนในอ่างอื่นๆที่มีปริมาณน้ำน้อยตอนนี้นะครับบางอ่างเราก็จะถือวิกฤตเป็นโอกาสในช่วงนี้นะครับเราก็จะมีการไปขุดลอกเพิ่มเพื่อเพิ่มความจุหากมีปริมาณฝนมาหรือว่ามีพายุเข้ามาลูกหนึ่งเนี่ยนะครับก็จะมีน้ำเพิ่มเข้ามาได้นะครับในส่วนของตัวที่น้ำน้อยๆเนี่ยเราก็มีการวางแผนเดี๋ยวประมาณสักตุลาหรือพฤศจิกายนนะครับเราก็จะมีการประชุมกลุ่มเรียกว่า JMC นะครับก็คือมีการประชุมกลุ่มกับผู้ใช้น้ำแล้วก็รวมทั้งภาคเอกชนนะครับแล้วก็มีราชการนะครับก็จะมีการประชุมกลุ่มกันว่า ถ้าปริมาณน้ำเรามีเท่านี้เนี่ย เราจะต้องใช้น้ำอย่างไร
สำนักงานชลประทานที่ 8 ก็บอกนะครับว่าสถานการณ์น้ำเนี่ยยังไม่ถึงขั้นวิกฤตแล้วก็คาดว่าอาจจะมีพายุหรือว่าร่องมรสุมพาดผ่านเข้ามาอีกรอบนะครับประมาณสักกลางเดือนกันยายนถึงต้นเดือนตุลาคมปีนี้ครับน่าจะช่วยเติมน้ำเข้าอ่างเก็บน้ำซึ่งตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงปัจจุบันครับปรากฏว่ามีฝนตกประมาณ 402 มิลลิเมตรน้อยกว่าค่าฝนเฉลี่ย 867 มิลลิเมตรก็ถือว่าน้อยกว่าร้อยละ 56 นะครับจากช่วงเวลาปกติแต่ว่ากรมอุตุนิยมวิทยาก็มีการคาดการณ์นะครับว่าปีนี้เนี่ยฝนน่าจะยังอยู่ในเกณฑ์เฉลี่ยดังนั้นก็น่าจะบ่งชี้ได้ว่าอาจจะมีฝนเข้ามาอีกรอบนั่นเองนะครับแต่ว่าด้วยปัจจัยสภาพอากาศไม่ปกติก็ต้องมีการติดตามสถานการณ์ตลอดเวลาทางชลประทานจึงได้เตรียมมาตรการรับมือป้องกันเอาไว้ตั้งแต่ปีที่แล้วครับจึงมั่นใจนะครับว่าจะสามารถบริหารจัดการน้ำอย่างเพียงพอตลอดหน้าแล้งที่จะถึงนี้นะครับและถ้าไปดูข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาครับคุณผู้ชมคุณววิสาคุณชรเดชเริ่มปรากฏสัญญาณแล้วเพราะว่าร่องฝนนะจากที่พาดผ่านแถวภาคเหนืออีสานบนตอนนี้มาพาดผ่านแถวบริเวณภาคกลางตอนบนแล้วนะฮะก็ถ้ามาพาดผ่านแถวอีสานกลางอีสานล่างโคราชได้น้ำแน่นอน